ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ มาพบกับช่องลุงจ๋าบ้านนอกสวนยางนะครับ วันนี้พามาสวนยางเหมือนเดิมนะครับอาชีพหลักๆนะครับก็ทำงานสวนยางทุกวันนะครับ นอกจากวันฝนตกนะครับจะได้ไม่ทำวันนี้ผมจะพาพี่น้องนะครับมาดู ผมมีมีดอยู่สองเล่มนะครับ นี่ครับตองเก้านะครับตัวนี้ เห็นไหมครับอ่า แล้วก็ ตัวนี้เบตงนะครับ กล้องหน้ามันอาจจะกลับหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมากรีดลองดูนะครับว่ามีดสองเล่มนี้มัน ความแตกต่างของมีดความคมนะครับ เสียงกินเปลือกยางมันจะเป็นยังไงนะครับ พอพี่น้องบางท่านถามผมมานะครับว่าอันไหนกรีดดีก็พี่น้องลองฟังเสียงเอาก็แล้วกันนะครับแล้วผมจะ ให้พี่น้องตัดสินนะครับผม เฮ็ดให้มีดเฮาสะดุดแล้วก็หลุดลงจากหน้ายาง ตัวอย่างว่าเปลือกยางเฮาบางนะครับ กินไม้ หน้ายางก็จะมีมี นี่ครับดู แสงอาจจะน้อยนะครับพี่น้องเดี๋ยวดูเบตงก่อนนะครับ ฟังเสียงครับ เพราะตอนนี้เวลาประมาณหกโมงเกือบครึ่งนะครับ แสงยังไม่มีเลยครับ เดี๋ยวต้องเปิดหม้อแบตนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงดูครับมัน มีพี่น้อง อ่าขอมาก็ อ่า ลองทำให้พี่น้องดูนะครับ มันอาจจะสาระ น้อยไปหน่อยนะครับแต่ ก็ ฟังดูนะครับ ร่องที่ผมกรีดมีดที่ผมกรีดทุกวันนะครับมันจะเป็นมีด อ่า เป็นมีดร่องเจ็ดห้านะครับแต่มีดตัวนี้เป็นร่องหกห้านะครับ อาจจะร่องไม่เข้ากันนะครับ มีดใหม่นะครับคน เกษตรกร บางท่านนะครับได้มีดใหม่ไปนะครับ อาจจะกรีดไม่เข้ามือแม้แต่ผมนะครับนี่ยังยังกรีดไม่เข้ามือนะครับ กรีดไม่เข้ามือมัน ใหม่ๆเราก็อาจจะตะกุกตะกักบ้างนะครับ แต่พอกรีดไปนะครับเราแต่งเดือยแต่งอะไรให้เข้ามือเรามัน มันมันก็จะชินกับมีดใหม่ไปนะครับ ตัวนี้เป็นยางสองห้าหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ ใส่ปุ๋ยไปก็ยังไม่ ไม่ออกเท่าที่ควรนะครับ มันก็อาจจะตะกุกตะกักบ้างนะครับมีดใหม่ แล้วร่องมีดกับอ่าร่องมีดตัวนี้เล่มนี้กับร่องมีดผมมันคนละร่องกันนะครับ นี่คือเสียงเบตงนะครับ พี่น้องที่ เอามีด นะครับที่ได้มีดใหม่นะครับก็ พยายาม แต่งให้เข้ามือนะครับมัน เราได้มีดมาใหม่ๆอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับมันอาจจะไม่ เข้ามือ ผมยังไม่เข้ามือเลย นะครับ นี่ครับนี่คือเบตงนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นหน้า เปลือกสองนะครับ นี่ครับ เปลือกสองนะครับอันนี้ นี่ ต้นนี้เหมือนกันครับ เปลือกสองครับสองห้าหนึ่ง เวลามี อ่า ขี้เส้นหนาๆก็ต้องลอกออกก่อนนะครับ อืม นี่ก็จะไหลประมาณนี้ครับ เดี๋ยวนี่ครับเป็นตองเก้าครับ ทีนี้เอาตองเก้านะครับ นี่ ตองเก้าครับ ดูครับ สองห้าหนึ่งเป็นยางที่เปลือกแข็งนะครับของพี่น้องผมไม่รู้ว่า จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ปุ๋ยหรือว่าด้วย สาเหตุมาจาก อายุเยอะก็อาจจะเป็นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะฝากพี่น้องมือใหม่ด้วยนะครับ เวลาเรากรีดยางนะครับ เวลาเรากรีดยางนะครับ เรา จะใช้มือไหนนะครับเป็นตัวกำหนดว่า เราจะกรีด ได้หนาหรือ กรีดเปลือกยางได้บางนะครับ เดี๋ยวผม ฝากพี่น้องไปพิจารณามือใหม่นะครับ คือเวลาเรากรีดยางนะครับพี่น้องครับ เรากรีดลงไปนะครับ เราใช้มือไหนครับเป็นตัวกำหนดว่า เรากรีด ให้เปลือกยางหนาหรือเปลือกยาง ขี้ไม้บางนะครับ คือลักษณะอย่างนี้ครับที่ผมทำอยู่นะครับ เดี๋ยวไปต่อครับ ผมจะใช้ นี่เป็นมีดตองเก้านะครับกรีดอยู่ มีดเบตงผมเอา ปักไว้นู่นนะครับต้นยางต้นนู้น เดี๋ยวพี่น้องฟังเสียงไปนะครับ เมื่อเวลาเรากรีดยางนะครับพี่น้องฝากพี่น้องมือใหม่นะครับ เมื่อเราปักมีดลงนะครับ สำหรับผมแล้วนะครับผม อยากจะแนะนำพี่น้องว่าอย่างนี้เวลาเราจับมีดนะครับเราจะผมจะใช้มือซ้ายจับอย่างนี้นะครับ จับอย่างนี้นะครับมือขวาผมจะจับอย่างนี้นะครับ สำหรับผมแล้วนะครับตัวกำหนดที่ผมจะกรีดบางหรือกรีดหนาผม ใช้น้ำหนักมือขวานะครับเป็นตัว กำหนดกดนะครับกดลง เปลือกยางว่า เราจะกรีดหนาหรือกรีดบางนะครับ ผมยกกรณีตัวอย่างนี้ครับตัวอย่างดูนะครับเราเข้าหน้ายางมานะครับผมจะใช้มือซ้ายนะครับจับมีดอย่างนี้นะครับ มือขวาจับอย่างนี้นะครับ พอเราปักลงนะครับ เราใช้น้ำหนักมือขวาเป็นตัวตัวปักลงนะครับ แล้วก็กำหนดความ หนาของขี้ยางหรือความบางของขี้ไม้เราใช้มือขวานะครับเป็นตัวตัวกำหนดนะครับความบางความหนาตรงนี้ มือซ้ายไว้ประคองมีดไม่ให้โยกหน้าโยกหลังนะครับ ผมก็ฝากพี่น้องมือใหม่ไว้พิจารณานะครับเพื่อไว้เป็นแนวทาง ให้พี่น้องได้เอาไป ประกอบเป็นแนวทางเรากรีดแต่ละวันนะครับคือ มือซ้าย จับประคองมีดไว้จิกหัวลงนะครับ มือขวาเป็นตัว ทำงานนะครับทำน้ำหนักนะครับ นี่ครับ นี่คือตองเก้านะครับที่กรีดอยู่นะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาใช้เป็นแนวทางนะครับพี่น้องมัน บางอย่างเราไม่ ไม่ไม่ไม่คำนึงถึงนะครับว่าเออ เรากรีดแต่ละวันนะครับบางที เราเอา มือซ้ายเป็นตัวกดหรือเปล่านะครับ หรือว่าเราใช้มือขวาเป็นตัวกำหนดนะครับ นี่ครับ นี่ สำหรับผมแล้วแนะนำให้เอามือขวาเป็นตัวตัวกำหนดนะครับความ อ่า เป็นตัวกำหนด ใช้แรงกด เพื่อกำหนดว่า อ่า ขี้ไม้เราจะกรีดหนาหรือกรีดบางนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้นะครับ ก็ฟังเสียงมีดไปด้วยนะครับแล้วก็เอาเคล็ดลับ <coughs> หนึ่งข้อนะครับมาฝากพี่น้องนะครับก็ สวัสดีพี่น้องแค่นี้ครับ ไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ ปักลงไปครับ